จูงกะสวัสดีจ้า แมวบองโปนกรุบกรุบគ្នា ថ្ងៃនេះក្រមុំខ្មែរបុរីរមនឹមម្ហូបនំវែងដាក់ទឹកប្រហុកបងប្អូន ข้าวปุ้นน้ำปลาร้านัวๆ เลยจ้ะพี่น้องจ๋า โอ้ หนูกระนุย <laughs> เอ๊ะ ว่าแล้วก็ได้เนาะ ตกใจน่ารักอีกแล้ว ก้อยก็ได้ เอาพี่น้อง นั่นๆๆ พี่น้องจ๋า น้ำปลาร้านัวๆ เด้อจ้ะ มา ขออนุญาตเทเลยเนาะ เทเลย มันจั่งสิแซ่บ เสร็จแล้วก็ใส่น้ำปลาร้า ใส่น้ำปลาร้าเสร็จแล้วเราก็ใส่พริกป่นแบบนัวๆ เลยนะจ๊ะพี่น้องค่ะ มา มา ผักก็มีหลายอย่างเด้อค่ะพี่น้องค่ะ มา มา ทางพู้นได้หยังกินกันเนาะ คิดบ่ออกอะ เนี่ยล่ะข้าวปุ้นนะคะพี่น้องคะ ข้าวปุ้น จัก 10 บาท ไปตลาด โรยพริกป่นโจ๊ะๆ ไปเลยจ้ะ เผ็ดๆ มักเผ็ดหลายใส่หลาย มักเผ็ดน้อยใส่น้อย คันบ่มักเผ็ดก็บ่ต้องใส่ เนี่ยล่ะพี่น้องคะ มา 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 น้ำปลาร้าแบบโจ๊ะๆ เลยค่ะ มายุ่มเส้นนำกันเด้อ มาเร็ว พี่น้อง ยุ่มเส้นนำกัน <coughs> แซ่บจังเลย เมนูง่ายๆ ผักหลายๆ แซ่บ อร่อยเหาะ มาพี่น้องจ๋า แซ่บนำกัน ป่นน้ำปลาร้า <laughs> คือว่า ว้าย กินอังข่อยอีกแล้วนะเจ้าเนาะ แม่ใหญ่เนาะ ว่าซั่นว่า เอ้า ข้างหลังพุ้นละ ใส่จักหน่อย มาพี่น้องจ๋านี่ ตำข้าวปุ้นแซ่บๆ ตำข้าวปุ้นว่าซั่น ข้าวปุ้นน้ำปลาร้านัวๆ แซ่บๆ นำกันจ้ะพี่น้อง ผักก็มาหลายอย่างเลยจ้ะ มีผักอีตู่ ผักเด้อค่ะ ปุ้น มายุ่มเส้นนำกันเด้อค่ะพี่น้องค่ะ มา มา เนี่ยล่ะข้าวปุ้น ซาวน้ำปลาร้าแบบนัวๆ ผักหลายๆ เด้อจ้ะ ผักชะอม ผักชีลาว ผักอีตู่ มักแบบใดก็จัดโลดจ้ะพี่น้อง แซ่บคือเก่า ว่าซั่น <laughs> แซ่บอีหลี บอกเลย มะเขือ มื้อนี้ได้มะเขือมาค้อมเด้อค่ะ มาค้อมว่าซั่นว่า หมู 20 บาทบักหลายพี่น้องจ๋า หลายอีหลี กรอบมาก ต้องขายผักข่า ผักข่า ผักเหม็น ผักเหม็น ก็คือเอิ้นผักเหม็นเนาะพี่น้องเนาะ มันก็แซ่บอยู่เดะล่ะ ข้อยว่ามันหอมอยู่เดะ ซุมเจ้าว่ามันเหม็นอยู่บ่ ข้อยว่าบ่เหม็นนะเนาะ มาพี่น้อง แซ่บ แซ่บ นัวมากเลยน้ำปลาร้า จุ ค่ะ ชีลาว น้ำย่อย <laughs> แต่ มาละเอะ เอาจ้ะ แซ่บจังเลยค่ะ ผักมาหลายๆ เนาะค่ะ จั่งสิแซ่บ <laughs> แคบหมู กรอบๆ แคบหมูพี่น้อง ย่างกรอบเลยค่ะ 20 บาท แม่ป้าเอามาขายให้ อุดหนุนกัน ครับ ไปนั่งกินกันเนาะจ้ะทั้งคน มื้อนี้ก็แดดออกดีดีเนาะ แดดอยู่ระยอง แดดจ่างป่างเลยค่ะ เมื่อวานนี้ฝนตกบักคักค่ะพี่น้องค่ะ เฮ้ย กระแสอึ่งก็มาแฮงๆ เนาะ ช่วงนี้อึ่งมาแรงนะคะ โลละ 500-600 พุ้นเด้อค่ะ อึ่งไข่ค่ะพี่น้อง จะบ่ได้ซื้อยกโลหรอกค่ะ ขอแบ่งเพิ่นเอา 200 ได้บ่ยาย ได้อยู่เพิ่นว่า <laughs> งบบ่ถึง อยากกินค่ะ มะเขือ อ่อนๆ ของคุณอ๋อง <laughs> นุ่มเส้น ผักอีตู่ แซ่บจ้ะ แคบหมู กรอบกรอบ ผักหลายๆ แซ่บเด้อค่ะพี่น้องค่ะ <coughs> ผักอีตู่ สดๆ หอมๆ แคบหมู 20 บาท อุดหนุนแม่ป้า ได้บักหลายพี่น้อง หมดถาดพี่น้อง แซ่บจ้ะพี่น้องขา บอกเลยว่า สุดยอด พ้อกันใหม่คลิปหน้าเนาะจ้ะพี่น้องจ้า มื้อนี้สาวเขมรบุรีรัมย์ ปืนคนไทยกับ ไปแล้วเด้อจ้ะ จุงกะ สวัสดีจ้า